อันนี้ที่ซากโบราณสถานราชวงศ์อูนะครับ เพื่อนๆ เจอเจ้าตัวเนี้ย มันคือบอส แน่ๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้ผ่านหมอกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะฆ่ามันยังไง มันจะดึงหินแล้วก็พุ่งใส่เรานะครับ โยนพุ่งใส่เรา เนี่ยต้องหาทางหลบให้ดีนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง โอ้โห พุ่งใส่เยอะมากเลย เนี่ยครับ ไม่รู้จะฆ่ามันยังไงเนี่ย ใช้สายฟ้าเหรอ เดี๋ยวผมลองดูก็ได้นะครับ หืม ใช้สายฟ้าจริงๆด้วย หรือไม่ก็ธนูอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ต้องหลบนะครับ ตอนที่มันเคลี้ยงไอ้นั่นใส่ก้อนหิน เฮ้ย ยังเหลืออีกนิดเดียวเหรอ อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมตายง่ายจัง โอเค